พาไปที่ทางไหนใช่ไหมล่ะ แต่เขาก็เชื่อมั่นในตัวผม จนมาออกจากจนว่ายอมสละจากครูมาอยู่กับผมแม่ ถึงแม่นางจะเสียงไม่ดีอ่ะ ก็ทิ้งนางไม่ได้หรอก เพราะแต่วันลำบากนางนางก็ไม่ทิ้งผม ผมก็เลยไม่ลังเลในการจ้างหมอลำไงสามแสนสี่แสนไม่ไม่ไม่ลังเลเลยจ้างให้เลย มันเป็นลูกนายก งานบักแงเนาะขจายเนาะ อลังการมาก เป็นนายเป็นตาให้พ่อเพิ่มอยู่ดอก พักเจ้าเด้อบอส คนที่บอกรักบ่อยมากนะคือชินจังมันชอบบอกรักก่อน ผมพักเจ้าเด้อบอส ชินจัง ขอบคุณหลายเด้อบอสเด้อ เมื่อยบอ เนี่ยมันถามห้อง กินข้าวไปบอส